ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนคือเก่านะครับผมมื้อนี้พบกันยามมื้อแลงอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มากินหมากนัดพี่น้องบ่ได้ นี่มากินหวานคือเก่าบักนัด มื้อนี้บ่ได้กินข้าวครับผมฝนตกพี่น้องไปซื้อกับข้าวบ่ได้ไป บ่ได้ไป เฮ็ดกับข้าว ฝนตกแรง เลยมากินมื้อนี้กินบักนัด บักนัด กับเกลือได้อพี่น้องเด้อ บักนัดส้ม หรือว่าบักนัดส้ำหรือว่าอิหยังก็ต้องกินกับเกลือมันจั่งสิแซ่บ อืม มาชิมกันมันส้มบ่ ส้ำพี่น้องส้ำ ส้ำมากเลยครับผม อืมเสียงฟ้าร้อง โอ้ หวานฉ่ำ หวานฉ่ำพี่น้องหวานฉ่ำอยู่ครับผม หวานหอม อืม โอ้ หวานน้ำผึ้ง หวานหอม อืม มีแฮงยาวพี่น้องเอ้ย หวาน หอม อมเปรี้ยวแหน่จักหน่อย อือ แซ่บครับผม เข้าห้องบึ้มอยู่ แต่เนื้อฝนที่เศร้าแล้วเข้าห้อง โอ้ แต่พอจำเกียร์เนี่ยมันสมอยู่ เนาะ เราจำเกลือน้อยยังจะบ่มันยังจะบ่เก็ดแก้ว อืม จำเกลือก็ เข้ากันเลย มาครับเกลือเข้ากันพี่น้อง แต่ได้ได้รสเผ็ดกะ เผ็ดพริกพริกเกลือ ไปแซ่บกว่าเก่า แซ่บกว่าเกลือธรรมดา มีรสเผ็ด อืม ใส่เกลือเข้าไป หวานหอม บ่มีส้ม แต่ว่าคันบ่จ้ำเกลือมันสิส้ม จำได้ว่ามันเก็บ อืม โอ้ยน้องนัว โอ้ ดอกนี้เข้ม อืม หอม หอมหวานในกินมังนัดเลย โอ้ อืม โอ้ มาเลยพี่น้องอ่ะ แซ่บอยู่ หอมหวานครับผม ฉ่ำ หอมหวานฉ่ำ อืม ฉ่ำมาก หมดเลยบ่ โอ้ สุดยอดแซ่บ หอม หอมหวาน หวานอมเปรี้ยวจักหน่อยพี่น้องแซ่บอยู่ครับ หมากนัด ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องคือเก่า ครับผม ก็สำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ อย่าลืมกด ไลค์ กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณพี่น้อง ที่เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดติดตาม อยู่ ในอิสานเบิ่นเฮา สำหรับมื้อนี้ก็ สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม